สวัสดีครับผมชักพนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าตัวฟูซิมนะครับที่ขายไปนะครับตัวนี้นะครับณปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่23นะครับเดือนเดือน8 2 5ส3มนะครับสามารถใช้ได้กับ ios 13.6.1นะครับตัวล่าสุดเลยซึ่งเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะครับตัวนี้รองรับ iphone 6 s iphone 6 s plus นะครับ iphone 7 7 plus 8แล้วก็8 plus iphone x แล้วก็ iPhone X S นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมทิ้งไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเมกานะครับสาธิให้ดูนะครับเป็นเครื่องเมกาเวลาใส่ซิมไทยเข้าไปนะครับนะครับเดี๋ยวออกอีกทีนึงนะครับเนี่ยผมไม่ได้ใส่ซิมประกบนะครับ ตัวนี้เป็นซิม as นะครับใส่เข้าไปนะครับมันจะบอกว่าซิมไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวดูนะครับเออไวไฟไว้ด้วยนะครับอาจจะดิงเข้าหน้าสวัสดีนะครับ iOS 1 3 6า iOS 13.6.1นะครับจะขึ้นว่าซิมไม่ถูกต้องนะครับ แบบนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยกู๊ซิมนะครับเครื่องล็อกประเทศไทยนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวมาดูตัว i อเวดก่อนนะครับเจนนี่เซอร์วิสอันล็อกนะครับเวอร์ชัน13.6.1นะครับตัวนี้เป็นเครื่องอเมริกานะครับโมเดล LL นะครับโมเดลไทยโมเดลไทยก็สามารถกดล็อกได้นะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับกู๊ซิมนะครับตัวนี้แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับใส่เข้าไปข้างล่างนะครับ ประกบเข้าไปนะครับอย่าลืมต่อ Wi-Fi ไปด้วยนะครับแล้วก็เครื่องใครที่เป็น iOS ต่ำกว่านี้นะครับให้อัปเดตเป็น13.6.1นะครับคลิปปัจจุบันนะครับใส่เข้าไปตัวเครื่องจะเล่นเข้าหน้านี้นะครับเป็นนี่เซอร์วิส o ันลอกนะครับกดที่ edit ICCID นะครับตัวเลขตัวนี้ผมทำการเซ็ตเข้าไปในระบบตัวซิมให้เลยแล้ว กดทรงหรือถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงก็มีตัวเลขใหม่ให้นะครับหัวข้อนี้สําคัญมากนะครับกดหัวข้อที่7นะครับกดตอบรับเสร็จแล้วเอาเข็มจิ้มซิมนะครับออกหนึ่งครั้งนะครับแล้วกดเข้าไปใหม่ AS ขึ้นแล้วนะครับมาแล้วซิมนี้ไม่มีงเงินนะครับปิดไ i f i เช็คดูตัว AS4G ขึ้นแล้วนะครับสามารถใช้งานโทรเข้าโทรออกได้ปกตินะครับรับข้อความ SMS ได้ปกตินะครับใช้ได้ทุกซิม เอาซิมดีแทมาใส่ก็ได้เอก็ได้ทูมุกก็ได้นะครับวิธีการเซ็ตก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ด้านใต้นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ตัวไลน์ไว้ให้นะครับหรือโทร0881150797099887757นะครับหรือลูกค้ามาใส่ที่ร้านได้นะครับร้านเจนนี่สวิต์อยู่ที่รามกำแหงซอย24นะครับ เปิดบริการ10.30มงึงถึง1ทุ่มอยู่ทุกวันศุกร์นะครับโอเคพิ่วิโอนะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ